มานีมานะ The Movie เตรียมกระชากกระแสจากหนังสือแบบเรียนภาษาไทยในวัยเด็กยุค 90 สู่ภาพยนตร์ฉบับคนแสดง เตรียมที่ย้อนเวลาหวนคิดถึงวัยเด็กอีกครั้งกับภาพยนตร์ไทยอีกเรื่องที่หลายคนต่างรอคอยสำหรับมานีมานะ The Movie ผลงานการกำกับของนันทพลกมุทวนิชหรืออ้นเอ็นคอร์ผู้ซึ่งคร่ำวอดอยู่กับหนังสายบู๊มาทั้งชีวิตแต่กลับเลือกที่จะสร้างหนังเด็กเรื่องนี้ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลพบุรีโดยยกกองไปถ่ายทำกันที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีตลอดทั้งเรื่อง เพื่อเป็นการให้ความเคารพแก่ท่านอาจารย์รัชนีศรีไพรวรรณผู้เขียนหนังสือแบบเรียนภาษาไทยมานะมานี อีกทั้งยังเป็นบ้านเกิดของท่านอีกด้วยมานีมานะ The Movie นำแสดงโดยฤทธิ์วิชยพงศ์พระเอกจากวิกหมอชิตประกบคู่ครีเอเตอร์สาวสุดฮอตสยาโมสยาภาและโอ๊ตสุรศักดิ์ ร่วมด้วยนักแสดงรุ่นจิ๋วหน้าใหม่แกะกล่องซึ่งทั้งหมดทีมงานใช้เวลากว่า 3 เดือนเพื่อแคสติ้งนักแสดงเด็กชุดนี้จากจังหวัดลพบุรีทุกคนล่าสุดพจมานีมานะได้เปิดภาพในภาพยนตร์ออกมาให้เห็นกันบ้างแล้ว และในวันที่ 11 มกราคม 2568 วันเด็กแห่งชาติทีมนักแสดงมานีมานะ The Movie จะยกทีมไปที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดลพบุรีเวลา 11 นาฬิกาพร้อมเปิดตัวมานีมานะปิติชูใจวีระเป็นครั้งแรกหน้าตาจะเหมือนในบทเรียนที่เราท่านในยุค 90 เคยเรียนมาแค่ไหนบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่หลายคนต่างรอคอยกว่า 30 ปีจริงๆและเป็นหนังที่ทำให้หวนคิดถึงกลิ่น อายของตัวละครในหนังสือแบบเรียนนี้ซึ่งยังสะท้อนให้เด็กรุ่นใหม่ได้เห็นว่าหากย้อนกลับไปเมื่อยุค 90 หรือรุ่นพ่อแม่ของพวกเขา ตอนที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือเขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไงเตรียมพบกับภาพยนตร์ไทยที่ย้อนเวลาความทรงจำในวัยเยาว์ให้เราได้หวนคิดถึงอีกครั้งย้อนรำลึกความหลังไปพบเพื่อนเก่ามานะมานีปิติชูใจดวงแก้วสมคิดจันทรเพชรของพวกเราด้วยกันแล้วจะคิดถึงวันวานที่เคยผ่านมามานีมานะ The Movie ถูกวางกำหนดฉายช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้แถลงข่าวเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วสำหรับภาพยนตร์มานีมานะ The Movie เป็นผลงานการกำกับของคุณนันทพลกมุทวนิชหรืออ้นเอ็นคอร์ ที่ตั้งใจสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นบ้านเกิดของอาจารย์รัชนีศรีไพรวรรณผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นั่นเองงานแถลงข่าวภาพยนตร์มานีมานะ The Movie จัดขึ้นที่ว่าการอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีโดยมีผู้ใหญ่ในจังหวัดให้เกียรติเดินทางมาร่วมงานมากมายอาทิสสวรวงศ์วรปัญญานายกรองตรีดร.ภานุพงศ์สิรินายอำเภอชัยบาดาลสจ.มยุรีบุญจันทร์สมาชิกสภาองค์กรบริหารส่วนจังหวัด นายกดิเรกบุญจันทร์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยายโตะคุณวิชัยฉัตรยิ่งมงคลนายกเทศบาลและดารานักแสดง ไม่ว่าจะเป็นเก่งกฤษศิรวัฒน์ไหลเป็นต่อตานุอนุชาศรีพลเรือนตั้มกฤตภาสชัยองกาซันเดโชสุขเมือง